ช่วงนี้ไปขึ้นเหนือไปดูนะคะในเรื่องของการบริโภคสตรอเบอรี่ที่ปลอดภัยกันบ้างนะคะอำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะมีพื้นที่ปลูกสตรอเบอรี่มากที่สุดในประเทศไทยนะคะซึ่งก็ได้รับนะคะในเรื่องของ การส่งเสริมจากกรมวิชาการเกษตร เพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยผลิตสตรอเบอรี่ที่สดละเลิกการใช้สารเคมีให้ได้มากที่สุด สร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคได้อย่างเต็มที่ด้วย ติดตามจากรายงานของคุณสุพัฒน์ เหลากมลค่ะ
จังหวัดเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่มีการปลูกสตรอเบอรี่มากที่สุดในประเทศไทย อำเภอที่ปลูกมากสุดคืออำเภอสะเมิง พื้นที่ปลูกประมาณ 3,000 กว่าไร่ ปัญหาของสตรอเบอรี่ส่วนใหญ่เกิดจากศัตรูพืชรบกวน และเกษตรกรจะใช้สารเคมีมาก ปัจจุบันกรมส่งเสริมการเกษตรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้ามาส่งเสริมให้ใช้วิธีชีวภาพ แทนการใช้สารเคมีในการกำจัดศัตรูพืช เช่นใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มากำจัดโรคโคนเน่าของสตรอเบอรี่ ซึ่งเป็นวิธีใช้เชื้อราฆ่าเชื้อรา ใช้เชื้อราบิวเวอเรียกำจัดและไล่แมลง เช่นไรแดงและเพลี้ยต่างๆ และมีการจัดอบรมเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง ซึ่งได้รับความสนใจจากเกษตรกรผู้ปลูกสตรอเบอรี่เป็นอย่างมาก เพราะนอกจากจะปลอดภัยกับผู้บริโภคแล้ว ยังปลอดภัยต่อเกษตรกร และลดต้นทุนการผลิตได้เป็นอย่างดี
สตรอเบอรี่เนี่ยเป็นพืชที่ว่าอ่อนไหวต่อโรคและแมลง ก็ให้ส่งเสริมเน้นหนักเกี่ยวกับเรื่องให้เกษตรกรลดเลิกการใช้สารเคมีในการควบคุมสตรอเบอรี่เพราะว่าสตรอเบอรี่เป็นพืชอายุสั้นและคนชอบนิยมบริโภค ถ้าว่าไม่ปลอดภัยจากสารพิษนะครับ ก็จะเป็นอันตรายต่อผู้บริโภค
นายวิทยานารตะ เกษตรกรผู้เชี่ยวชาญการปลูกสตรอเบอรี่ และเป็นวิทยากรในศูนย์เรียนรู้การผลิตสตรอเบอรี่ปลอดภัยอำเภอสะเมิง เปิดเผยว่า ปัจจุบันเกษตรกรผู้ปลูกสตรอเบอรี่ มีความตื่นตัวเรื่องการลดและเลิกใช้สารเคมีกันเป็นอย่างมาก เพราะการถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกรในการบริหารจัดการดิน การกำจัดศัตรูพืชโดยวิธีทางชีวภาพ การบริหารจัดการสายพันธุ์สตรอเบอรี่เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เกษตรกรได้ผลผลิตที่ดีและปลอดภัย ได้รับความเชื่อมั่นอย่างสูงจากผู้บริโภค ส่งผลให้ขายได้ราคาที่ดี สำหรับคุณผู้ชมที่มีโอกาสเดินทางมายังพื้นที่อำเภอสะเมิงแห่งนี้นะครับ ลองมาแวะชมสตรอเบอรี่สดจากไร่นะครับ รับรองว่าสะอาดปลอดภัยจริงๆครับ รสชาติก็ดีอีกด้วยนะครับ โดยสตรอเบอรี่ถือเป็นพืชที่ไม่มีปัญหาเรื่องผลผลิตตกค้าง ในปีที่ผ่านมาพันธุ์พระราชทาน 80 มีผู้มารับซื้อในราคาถึงกิโลกรัมละ 500 บาท สำหรับปีนี้ผลผลิตรุ่นแรกเพิ่งเริ่มออก ขนาดยังไม่โตเต็มที่ ขายได้ในราคากิโลกรัมละ 300-400 บาท ขณะที่ความต้องการผลผลิตมีมากขึ้น แต่พื้นที่ปลูกยังทรงตัว สตรอเบอรี่จึงนับเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ ที่มีอนาคตสดใส และผู้บริโภคยิ่งมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยได้มากขึ้น สุพัฒน์ ลากมล NBT เชียงใหม่ รายงาน
ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะคนที่เดินทางไปเที่ยวในภาคเหนือก็จะมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นซื้อสตรอเบอรี่มาฝากคนที่บ้านคนที่บ้านก็มีความมั่นใจยิ่งเห็นบางที่ที่มีการปลูกแล้วไม่มีสารพิษเจือปนแบบนี้นะคะถ้าเกิดคงคุณภาพเอาไว้ก็เชื่อว่าต่อไปสตรอเบอรี่ภาคเหนือเราก็สามารถขายไปได้ทั่วประเทศแล้วก็สามารถส่งออกได้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ